ซึ่งตาราง component matrix เนี่ยคือเป็นตารางแสดงค่าน้ำหนักว่าแต่ละตัวแปรเนี่ยกระจายไปอยู่ในแต่ละ component เนี่ยเท่าไหร่บ้างนะจากตรงนี้จะเห็นว่าอย่าง โอ เจ หนึ่ง เนี่ยไปอยู่ที่ component หนึ่งเนี่ยจุดหกแล้วก็มาอยู่ที่สองเนี่ยจุดห้าและอยู่ที่สามเนี่ยลบจุดหนึ่งคือเห็นอะไรไหมครับว่ามันยังไม่เคลียร์คือ โอ เจ หนึ่ง มันมันอยู่ที่ที่กลุ่มหนึ่งเนี่ยจุดหกกลุ่ม สองจุดห้า คือมันใกล้กันมาก ค่าน้ำหนักคือมันไม่ต่างกันเท่าไหร่จุดห้าจุดหกนะครับ ซึ่งในหนังสือเนี่ยเขาก็จะบอกว่าค่าน้ำหนักเนี่ยที่กระจายไปอยู่ในแต่ละ component เนี่ยควรจะมีความห่างกันอย่างน้อยจุดสามขึ้นไป คือเอาล่ะที่เราพูดไปสไลด์ก่อนหน้าว่าค่าน้ำหนักเนี่ยต้องมีค่าจุดสามขึ้นไปใช่ไหมอ่ะถูกต้องดังนั้น โอ เจ หนึ่ง เนี่ยอยู่กับหนึ่งหรือสองแน่ๆเพราะเพราะว่าสามมันน้อยอยู่ไม่ได้อยู่หนึ่งหรือสองแน่คำถามคือแล้วอยู่หนึ่งหรือสองล่ะคือจุดหกกับจุดห้ามันใกล้กันนะมันตัดสินใจได้ยากนะครับดังนั้นปัญหาเนี่ยเราเรียกว่า cross loading และอย่างที่บอกว่าจุดมุ่งหมายของ อี เอฟ เอ ก็คือต้องการทำให้เป็น simple structure